รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อโนเวชั่น
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่จะมากระตุกต่อมความคิด
กับสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในรายการ
อโนเวชันสิ่งประดิษฐ์อาทิตย์อุทัย
Innovation อาทิตย์อุทัย
และวันนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ครั
สวัสดีปีใหม่ครับ โอ้โห
บ
Anno of
Of the
the Year โอ้โห เป็นไง
Year
เป็นไง เป็นไง
นี่
ยิ่งใหญ่อลังการครับผม
คอนเซปต์เราวันนี้ครับ ANOVATION ก้าวข้ามผ่านปีมาแล้วนะครับ
นี่
เข้าสู่ปี 2016 แล้วนะครับผม
ยอดเลยครับ
วันนี้เราก็ประดับตกแต่งสวยงามเลยนะครับ ปาร์ตี้ปีใหม่เลย
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวฮะก่อนจะไปรีวิวฉากเนี่ย
อะไร ครับ
เอาตรงนี้ก่อนพี่
ครับ
ใครครับเนี่ยพี่เอาใครมานั่งครับ
อ๋อ
คุ้นๆด้วย
ลื
แต่หน้าตาแปลกๆ ใครครับ
มแนะนำไปเลยครับ โอ้โหแขกรับเชิญคนสำคัญของเราครับวันนี้
ฮะ
คนนี้นะครับบุคคลสำคัญที่พาเราไปดูสิ่งประดิษฐ์ล้ำๆมามากมายตลอดช่วงปีที่ผ่านมา
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฟูจิช่วยด้วย
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ฟูจิ
โอ้โห คุณฟูจิจริงด้วย
เห็นไหม
โอ้โหมีร่างทรง
โอ้โห
กำลังฮิตเลย in trend น่ะโอ้โหเจ๋งล้ำ
พูดซะเสียเลย พูดซะเสียเลยร่างทรงเขาไม่ได้เรียกร่างทรงครับรายการเราล้ำๆอย่างนี้เขาเรียกโฮโลแกรม
ครับ เอ้า โฮโลแกรม
โฮโลแกรม
โฮโลแกรมเฮ้ย
นี่เห็นไหม
เฮ้ย โฮโลแกรมจริงด้วย
จับ
จับไม่โดนเลย
ไม่โดน
โอ้โหดูดิ
มันเป็นสัญญาณภาพเห็นไหม
เจ๋งอ่ะล้ำมากเลย
วันนี้ครับคุณฟูจิเนี่ย
ครับ
ส่งตรงมาเลยนะครับจากแดนอาทิตย์อุทัยมาพูดคุยกับเรามาร่วมปาร์ตี้กับเราในวันนี้ปีใหม่กับเรานะครับผมเป็นไงบ้างครับคุณฟูจิที่นู่นเป็นไงฮะ
นี่
ก่อนอื่นต้องขอพูดว่าอาเกมาชิเตะโอเมโตโกไซมัสสวัสดีปีใหม่ครับ คุณก้องคุณชิงที่ญี่ปุ่นรู้ไหมครับว่าตอนนี้หนาวมากเลย2องศา พอดีผมติดภารกิจมาหาทุกคนไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องขอมาอยู่ในร่างทรงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ฉลองปีใหม่กับคุณก้องคุณชิง และคุณผู้ชมตอนนี้ครับ
โอ
โอ้้ย
ยยินดีเลยครับผมแหม
เจ๋งอ่ะ
นานๆนะครับเราพิธีกร3คนจะมาอยู่ร่วมกัน
ครับ เอานั่นสิ
อย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีนะครับผม
ฮะแต่วันนี้บอกเลยว่าในวาระปีใหม่แบบนี้
ครับ
พิเศษพิเศษกันไปเลยครับผม
ครับผม
จากที่เราแจกรางวัลกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันฮะวันนี้เราเอามาแจกอีกครับผม
อะไรฮะ
แต่เป็นสิ่งนี้บอกเลยน่ารักมากครับผมมันคือ แฟลชไดรฟ์กอจิ8 กิ
โอ้โห
ก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักป่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักฟุ้งฟิงครับผม
อยากได้อ่ะ
เอาไว้บันทึกเรื่องราวดีๆในปีนี้และปีหน้าที่กำลังจะเข้ามา
เฮ้ยคอนเซปต์ดีด้วย
แจกเลยครับผม
โอ
โดย้มีกติกาว่า
ย กติกา ครับ
กติกาว่าไงครับคุณฟูจิครับ
กติกามีอยู่ง่ายนิดเดียวก็คือแค่โพสต์ลงใน Facebook ของ ANOVATION ถ้าคุณประดิษฐ์นวัตกรรมวิเศษสุดเจ๋งได้หนึ่งอย่าง คุณจะประดิษฐ์อะไรในวันปีใหม่ เพราะอะไรเพื่อใครลงในแฟนเพจ Facebook ของ ANOVATION ได้เลยนะครับ
ส่งเข้ามาเยอะๆครับ
ไอเดียไหนล้ำไอเดียไหนถูกใจทีมงาน
ครับ
รับไปเลยเราแจก3 รางวัล
อู้ย3 อันเลยอยากได้อยากได้อยากได้
แต่บอกเลยว่านี่ก็ยังเล็กไป
ครับ
นี่วันนี้ผมก็มีเหมือนกันของขวัญเอามาแจกคุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่าเหมาะกับปี
ยังเล็กไปเหรอ นั่นแน่
2016 มากๆ
นั่นแน่
ทางด้านนู้นเลยครับพี่ก้องครับนี่
โอ้
อลังการ
กล่องไหนอะครับเต็มไปหมดเลยอะ
เอา
กล่องสีทองนี่เหรอครับ
สีทองนั่นเล็กๆไปครับพี่ครับของผมมันต้องสีฟ้าครับ
สีฟ้าเฮ้ย
นี่ Oh my
กล่องใหญ่ข้างล่างเนี่ยเหรอ
God
ไม่ใช่กล่องของขวัญนะครับ
โถระดับชิง The Genius
คุณมูจิดูเลยฮะใหญ่เบ้อเริ่มเลยอยากได้ไหม
นี่เป็นไง
โหใหญ่ขนาดนี้จะไม่อยากได้ไง อยากได้มากเลย สงสัยข้างในจะต้องเป็นบิ๊กไบค์แน่ๆเลย
ไม่แน่นะ
แกะเลย แกะเลย แกะเลย
เดี๋ยวครับใจเย็นๆครับผมได้แกะแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวค่อยแกะครับโอ้โหยังไงก็ต้องแกะครับผมอยากโชว์ครับผมนี่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า
นั่นแน่ ครับ
เทปพิเศษ Anno of the Year วันนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง
ครับ
บอกเลยว่าเจ๋งและเด็ดมากๆเพราะเรารวบรวมทุกความเจ๋ง
ครับ
รวบรวมทุกความล้ำ
ครับ
รวบรวมทุกนวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตมาอยู่ในรายการของเราในวันนี้เทปนี้
สุดสุดสุด
โอ้โหจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อาโนเวชั่นค่ำคืนนี้ย้อนความหลังสุดหรรษากับเทปพิเศษ Anno of the Year รวมทุกความล้ำรวมทุกความเจ๋งตลอด1 ปีผ่านมา อาโนเวชั่นชิ้นไหนที่จะได้เป็นอาโนในดวงใจ และนักประดิษฐ์ผู้คิดค้น ANOVATION ท่านใดที่จะได้ใจทีมงาน ANOVATION ต่อด้วยกองทัพอโนไทย สุดยอดนวัตกรรมฝีมือคนไทย แล้วจะรู้ว่าคนไทยบทจะล้ำขึ้นมา ไม่แพ้ชาติใดในโลก ค่ำคืนนี้รับรองสุขล้ำประทับใจ
อาโนเวชั่น
อโนเวชั่น
คุณก้องคุณชิงคุณผู้ชม1 ปีผ่านไปคุณชอบ ANOVATION ไหนมากที่สุดเรามาให้รางวัล ANOVATION สุดล้ำกันดีกว่าในช่วง อโน
อาโน ในดวงใจ
ในดวงใจ
ถูกต้องเลยครับเหมาะสมเลยครับชื่อนี้เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านมาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่ารายการของเราเนี่ยได้รวบรวมเอาสิ่งประดิษฐ์
ครับ
ANOVATION ล้ำๆจากญี่ปุ่นที่คุณฟูจิไปหามานะครับเอาเฉพาะจากแดนอาทิตย์อุทัยเนี่ยนะครับ50
ครับ
กว่าชิ้นเข้าไปแล้ว
โอ้
คิดดูนะครับและแต่ละชิ้นเนี่ยล้ำๆเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับผมคราวนี้แหละครับวันนี้เราจะมาย้อนความหลังกันนะครับไปดูว่า ANOVATION เหล่านั้นเนี่ยมีชิ้นไหนบ้างที่อยู่ในดวงใจของพวกเราทีมงานและอยู่ในดวงใจของคุณผู้ชมบ้าง
เราก็เลยจัดเป็นหมวดหมู่ครับผม
ครับผม
โดยประกอบไปด้วยหมวดหมู่อะไรบ้างครับคุณฟูจิครับ
ครับ ชอบมากเลยโดยเฉพาะหมวด ANOVATION แห่งอนาคต มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเดิมๆได้มันมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
สำหรับ ANOVATION แห่งอนาคต เราได้รวบรวมมาตลอดทั้งปี ต้องบอกเลยครับว่าสุดล้ำอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งล้วนเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดค้นมาเพื่อมนุษยชาติ และต่อไปนี้ เราจะได้รวบรวมนวัตกรรมสุดล้ำแห่งอนาคต ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น อันดับที่หนึ่งได้แก่ สูตรไม่ต้องซัก
นี่นะครับคือสูตรล้างด้วยน้ำเดี๋ยวนะครับพร้อมไหมいいですかโอเคนะ
หลังจากที่คุณฟูจิระเรงซอสลาดตามด้วยโชยุได้หยอดมัสตาร์ดอย่างเมามัน ใส่เสื้อสูทราคากว่า 20,000 บาท ที่นี้ก็จะทำการล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าครับ
ดูไม่ออกเลยฮะว่าเพิ่งซักมาเมื่อสักครู่นี้ แห้งหมดเลยดูสีนี่ครับ
ยังไม่หมดตรงนี้นะครับ ความล้ำยังไม่หมด ต่อไปนี้จะมีมิติใหม่แห่งการล็อกประตู ไม่ต้องพกกุญแจ ไม่ต้องกังวลกับโจรขโมยจะมางัดแง่แกะเกาประตูที่บ้าน เพราะโจรมันจะงง กุญแจอยู่ไหนเนี่ย ที่ว่านี้มันก็คือ กุญแจล่องหน
นี่ไงกุญแจล็อกดิจิตอลอัจฉริยะ และถ้าต้องการอยากใช้นะครับก็คือ เราเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันแล้วนะฮะ ก็สามารถเล่นได้แล้วก็แบ่งเขาเรียกว่าโยนรหัส ให้กับเพื่อนนะฮะเพื่อนก็สามารถเข้ามาเปิดได้ด้วยครับโดยไม่ต้องมีกุญแจขออย่างเดียวก็คืออย่าให้รู้รหัส
และอีกสิ่งหนึ่งที่สุดล้ำก็คือเสื้อผ้าธรรมดาแต่สามารถเปลี่ยนอุณหภูมิได้แม้จะร้อนขนาดไหน ปัดโธเกิดมาเพิ่งจะรู้นะครับเนี่ยสิ่งที่ว่านั้นมันก็คือเสื้อเย็นเจี๊ยบ
อยากลองไหมครับ ลองได้ไหมเย็นเปี้ยเลย
และนี่ก็คือนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์แห่งอนาคตที่เราได้รวบรวมนำมาเสนอให้คุณผู้ชมความล้ำยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้เพียงไม่หยุดคิดนวัตกรรมใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้เสมอละครับ และมาถึงอีกหนึ่งนวัตกรรมสุดล้ำเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงที่ชาวอาทิตย์อุทัยคิดประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อการดูแลสุขภาพของเพื่อนมนุษย์ให้มีสุขภาพแข็งแรงและเราก็ได้คัดนวัตกรรมสุดเจ๋ง3เรื่องเท่านั้นมาให้ชมกันเรื่องที่1ที่เข้าชิงได้แก่ ทัพพีบอกแคลอรี่ข้าว
ก็คือในนี้ครับจะมีการวางโปรแกรมเขียนไว้เลยครับว่าข้าวกี่กรัมนะฮะแล้วก็มีกี่แคลอรี่
เอาง่ายๆก็คือกดปุ่มเท่านั้นแหละครับเมื่อตักข้าวขึ้นมาทัพพีก็จะบอกน้ำหนักแต่ถ้าอยากรู้ว่าข้าวน้ำหนักเท่านั้นให้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่ก็กดปุ่มที่เมนูบอกพลังงานทัพพีก็จะบอกปริมาณกิโลแคลอรี่ให้จะตักกี่ครั้งกี่ครั้งอยากรู้ข้อมูลอะไรแค่กดเท่านั้นแหละครับคือคำตอบแต่นวัตกรรมเพื่อสุขภาพยังไม่หมดยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องบอกเลยว่าฟินเฟอร์แคะหูแล้วสามารถเจาะจงได้เลยว่าจะเข้าไปที่บริเวณไหนปฏิโถปฏิถังบอกไปเลยก็ได้ว่ามันคือไม้แคะหูเห็นหูนั่นเอง
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหก้อนเบ้อเร่อเลยออกมาดูนี่เป็นไงโอ้ตกใจ เห็นเป็นก้อนเบ้อเร่อเลยพอออกมา
ยังครับความล้ำเกี่ยวกับสุขภาพยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะ ANOVATION ที่เรารวบรวมอีกหนึ่งสิ่งนั้นก็คือชุดช่วยเดินจะเป็นมิติใหม่ของผู้พิการให้สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง นี่มันเจ๋งมากๆเลยนะครับเนี่ยกับ ANOVATION ชุดช่วยเดิน เป็นชุดที่ทำงานโดยการควบคุมจากสมองโดยตรง และสั่งให้เราเคลื่อนไหวได้ตามที่ตัวเองต้องการ จะขอบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครคิดขึ้นมาก่อน มันจึงเป็น ANOVATION ที่ยังเป็นเพียงนวัตกรรมต้นแบบ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามี ANOVATION อีกอันหนึ่งที่มีการทำงานคล้ายๆกับ ANOVATION ชุดช่วยเดินนี้ และสิ่งนี้เขาเรียกว่า ANOVATION เครื่องช่วยยก
จะลองยกให้ดูครับ เริ่มนะครับ ตึงตึงตึง หนึ่ง
แม่เจ้าเวอเหยอเหยอเหยอเป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชม ขนาดคุณฟูจิออกแรงไม่มาก แต่ประสิทธิภาพในการยกลังน้ำทำได้เหมือนกับยกลังกระดาษเปล่าๆเลยล่ะครับ
โอ้ สอง สาม
และนี่แหละครับก็คือนวัตกรรมเพื่อสุขภาพที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะ ต่อไปนี้การดูแลสุขภาพก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น ด้วยแนวคิดและเทคโนโลยีที่นำมาผสมกันได้อย่างพอดี เราขอประทับตราไว้ใน ANOVATION เมื่อพูดถึงสิ่งที่เป็นนวัตกรรมสุดล้ำของประเทศญี่ปุ่น ที่เราเคยนำเสนอไปก็มีมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่สุดล้ำไม่แพ้กันนั่นก็คือ ANOVATION เพื่อแม่บ้าน ANOVATION อย่างแรกนั่นก็คือ
โอ้ นี่ไงครับ เครื่องคุกไข่
คุกไข่อิลูชัน
เย้
ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ใส่ไข่เข้าไป แล้วก็ล็อก จากนั้นก็หมุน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 ดันขึ้นดันลง แรงเหวี่ยงทำให้ไข่แดงกับไข่ขาวสามารถรวมเข้ากัน และเมื่อนำไปต้มก็จะเหมือนไข่ตุ๋นขึ้นมาเลยทีเดียว โอ้โห อิ่มไข่ไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึง ANOVATION ที่จะทำให้เรื่องการทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทีเดียว ไม่ว่าสิ่งสกปรกจะฝังลึกแค่ไหน ก็ขุดแงะออกมาได้ ANOVATION ที่ว่านั้นก็คือ
แปรงขจัดคราบด้วยความถี่
ANOVATION แปรงขจัดคราบด้วยความถี่ วิธีการทำงานก็ง่ายมาก เพียงแค่แตะขนแปรงไปยังเนื้อผ้าที่จะทำความสะอาด ขนแปรงที่มีความสั้นยาวแตกต่างกัน จะทำหน้าที่ของใครของมัน ส่วนที่ยาวจะเข้าไปขจัดคราบที่ฝังลึก ส่วนที่สั้นก็จะทำความสะอาดบนผ้าด้านบน บวกกับความถี่ที่ให้ความสั่นถึง 24,000 รอบต่อนาที รับรองได้ว่าสิ่งสกปรกจะหลบเลี่ยงหลีกหนีไปทางไหน เจ้าแปรงนี้ก็จะตามไปจัดการเจ้าสิ่งสกปรกนี้ได้ทันที แล้วก็มาถึง Innovation เพื่อแม่บ้านอีกหนึ่งชิ้น ที่ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอด
ชิคาโร่ですか？噂の。おお、นี่ครับหุ่นยนต์เลี้ยงเด็กชิคาโร่
ใครที่มีลูกเล็กแล้วลูกติดแม่หรือว่าแม่ติดลูกยังไงก็แล้วแต่เมื่อกลับมาถึงบ้านคุณแม่จะทำงานครัวไม่สามารถทำได้เพราะมีลูกน้อยจะคอยแนบชิดไม่ต้องห่วงครับเพราะ Innovation หุ่นยนต์เลี้ยงเด็กช่วยคุณได้ ความพิเศษของหุ่นยนต์เลี้ยงเด็กชิคาโร่อยู่ที่การติดตั้งระบบจดจำสีเมื่อเด็กใส่เสื้อสีอะไรหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะจดจำสีทำให้หุ่นยนต์ติดตามเด็กได้อัตโนมัติเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาหมุนได้ตามสบายเบรกแดนซ์ก็ได้หรือเปล่า นี่แหละครับสุดยอด Innovation เพื่อคุณแม่บ้าน 3 เรื่องราว 3 สไตล์ที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งถึงแม้เทคโนโลยีจะก้าวล้ำไปขนาดไหนแต่สิ่งที่เราไม่เคยก้าวข้ามนั่นก็คือเรื่องใกล้ตัวที่อยู่ภายในบ้านเพื่อให้มนุษย์ทุกคนรวมถึงคุณแม่บ้านได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อตอบสนองความสะดวกสบายและได้ใช้นวัตกรรมอย่างคุ้มค่าเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคน
อาโน
โนเว
เวชั่น
ชัวร์อยู่แล้ว
ครับ
ทั้งล้ำทั้งสนุกครับผม
ครับ
โดยเฉพาะนู่นเลย เครื่องคลุกไข่เอ
เฮ้ย ชอบเหมือน้กัน
ย ชอบมาก โอ้โหเหมาะสำหรับคุณหนูๆครับผม
ครับ
เสริมสร้างจินตนาการโลดแล่นนี
อืมครับ
่ ใครที่ชอบนะครับผม เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้เผื่อคุณฟูจิเห็นนี่เขาจะได้เอามาฝากจากญี่ปุ่น
ใช่ โอ้โห
ได้เลยครับคุณชิง
ขอด้วยครับเครื่องหนึ่งโอ้โหอยากได้มากเลยครับแหมนี่เราแค่พูดถึงเรื่องนวัตกรรม
นี่ ครับ
innovation นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงนักประดิษฐ์ได้อย่างไรกัน
อ๋อ
เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันนะครับว่านักประดิษฐ์ในดวงใจของพวกเราจะมีใครบ้างพักสักครู่เดีย
ครับผม
ช่วงหน้าเอาตัวเดี๋ยวนี้
ว
สักครู่ครับ
อโนเวชั่น